สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆปหนึ่งสวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ สบายดี วันนี้อากาศแจ่มใสฝนตกไหมคะวันนี้ไม่ตกเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักแล้วใช่ไหมคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูให้นักเรียนไปทบทวนพยัญชนะไทยมี 44 นักเรียนจำได้ไหมคะ วันนี้เราจะมาทบทวนอีกครั้งกับกับอะไรคะ กับเพลง คุณครูแสนฉลาด ให้นักเรียนร้องพร้อมๆคุณครูเลยค่ะสามสี่คุณครูแสนฉลาดโดยไม่น่าจะลูกศิษย์ลูกคะคุณครูเอาคำนี้มา คุณครูเอาคำนี้มาลูกศิษย์ลูกคะเอาเสียงมาโชว์ อ่ามาอ่าได้ต่อไป อ่ะคนโชว์แสนฉลาดโดยไม่น่าจะลูกศิษย์นะคะคนโชว์เอาคำนี้มา คนโชว์เอาคำนี้มาลูกศิษย์นะคะเอาเสียงมาโชว์อ่าต่อไปรอเรือรอเรืออ่ะคนโชว์แสนฉลาดโดยไม่น่าจะลูกศิษย์นะคะคนโชว์เอาคำนี้มา คนโชว์เอาคำนี้มาลูกศิษย์นะคะเอาเสียงมาโชว์ออ่าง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 กอไก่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 ตอเต่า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 รอเรือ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 จอจาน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 อ่ะมาคนหนึ่งอ่ะต่อไปคนโชว์แสนฉลาดโดยไม่น่าจะต้องเห็นนะคะคนโชว์เอาคำนี้มา คนโชว์เอาคำนี้มาเริ่มสิลูกค่ะเอาเสียงมาโชว์นอหนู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 อ่ะเป็นไงคะเหนื่อยหรือยัง
เหนื่อย
เหนื่อยหรือยังยังก่อนอื่น เรามาทบทวนพยัญชนะกัน ก่อนนอหนู นอหนู จอจาน จอจาน ออ่างกอไก่ กอไก่ ตอเต่ารอเรือ รอเรือ คำนี้คำอะไรคะเด็กๆอ่าบอใบไม้อ่าต่อไปคำนี้ค่ะเด็กๆ เก่งมากเลย ต่อไปคำนี้ค่ะโดเด็กเก่งมากคำนี้สอเสือเก่งเช่นกันคำนี้ค่ะทอทหารก็เก่งมากที่สุดคำนี้คำนี้หอหีบคำนี้หอหีบสุดยอดตบมือให้ตัวเองค่ะ ทุกคนจำพยัญชนะ 44 ตัวกันแล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูมีเรื่องใหม่ที่จะสอนนักเรียนก็คือครูจะสอนเรื่องอะไร แต่จะแทนคุณครูจะสอนเรื่องสระอา คุณครูจะสอนเรื่องสระอา ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้สระอา เรามารู้จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเราสามารถบอกความหมายของคำที่ผสมด้วยสระอาได้ ลูกจะต้องบอกความหมายคำเหล่านี้ได้ ข้อที่สองนักเรียนจะต้องเขียนคำที่ผสมด้วยสระอาได้ ข้อที่สามนักเรียนสามารถบอกคำที่ผสมด้วยสระอา มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ และสุดท้ายนักเรียนจะต้องเขียนคำที่ผสมด้วยสระอาได้นะคะ ซึ่งมีจุดประสงค์ดังที่คุณครูบอกนะคะ หลังจากนั้น คุณครูจะมีเพลงให้น้องๆร้องพร้อมกับคุณครู เพลงมีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรคะเด็กๆ เพลงยายายาอ่ะตบมือหนึ่งครั้งตบมือหนึ่งครั้ง ยกมือซ้าย ยกมือซ้ายเห็นไหมมือซ้าย ยกมือขวาสะบัดมือไปมา แล้วก็นั่งตัวตรง ยกมือซ้าย ซ้าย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 ซ้า ย กมือขวาสะบัดมือไปมา แล้วก็นั่งตัวตรงไม่จุบๆเลยนะ เพลงดังต่อไปนี้ให้ลุกขึ้นยืน ทุกคนยืนข้างๆเก้าอี้ตัวเองนะคะ ยืนนะคะ ไม่เล่นละค่ะเชื่ออ่ะทุกคนลุกขึ้นยืนอ่ะยืนเสร็จแล้ว เราจะร้องเพลง ให้ทำท่านะคะ ให้ทำท่าแบบสะบัดแรงๆซุฟรีอ่าทำแบบนี้เล่นกับตัวเองก่อนยายายาอ่าโซเฟียนยายายาอ่าต่อไปยูยูยูเยเยเยคุณแม่ซักผ้าทำทำทำขยี้ขยี้แรงแรงๆใส่ริส ใส่โอโมริสโอโมขยี้แรงแรงๆอ่าซักผ้า คุณยายสระผมสระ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 ลูกอมโบตัน ยาสีฟันของเด็กสบู่วิเศษปากกระเป๋ายิงฉุบเฮ้อ่ะทีนี้เราเต้นเป็นจังหวะอ่ะเริ่มทำท่าด้วยอ่ะเร็วยายายาโยโยโยเยเยเยคุณแม่ซักผ้าคุณยายสระผมลูกโบตันยาสีฟันขอเกสบู่วิเศษปากกระเป๋ายิงฉุบเฮ้เอาอีกรอบหนึ่งอ่ะไม่ต้องแข่งไม่แข่ง เอาใหม่ยายายาโยโยโยเยเยเยคุณแม่ซักผ้าคุณยายสระผมลูกโบตันยาสีฟันขอเกสบู่วิเศษปากกระเป๋ายิงฉุบเฮ้เต้นลง ใช้สมาธิเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเนาะอ่ะให้ใช้สมาธิ เพลง ที่ลูกร้องเมื่อกี้ เพลงว่าอะไร เพลงอะไรคะยายายาเพลงที่ลูกร้องเมื่อกี้เพลงอะไร ยายายาเพลงยายายามีคำที่ผสมด้วยสระอา มีคำอะไรบ้าง
ยายายา
มีคำอะไรบ้าง
ยา
มีคำว่ายาอ่ายา รู้จักยาไหมคะอ่ารู้จักยา ยาไว้ฉีดตอนไหน ตอนเวลา เราไม่สบาย ต่อไปคำที่สองมีคำว่าอะไรคะอ่าย่าย่าเป็นใคร ย่าเป็นแม่ของพ่อย่าเป็นแม่ของพ่ออันนี้ย่านะคะ ต่อไปยายาย่านอกจากนั้น นอกจากคำว่ายา นอกจากคำว่าย่า นอกจากนั้นนักเรียนเจอคำที่ผสมด้วยสระอามีคำว่าอะไรบ้าง
ยี่ยี่ยี่
ตัวอะไรคะ
ยี่
โลอาโลอาลา ตัวนี้ตัวอะไร ตัวลา ตัวอะไรคะ ตัวลา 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 นะคะ ตัวลา ลา นะคะ ลาเป็นเหมือนกับม้า แต่ตัวเล็กนะคะ มากกว่าม้าอ่าต่อไปคำต่อไปที่ลูกเจอในชีวิตประจำวัน มีคำว่า กา กา กาจะมีสองอย่าง กา นี่กาน้ำดื่ม กับกา ที่ร้องกากา กาตัวดำที่บินอยู่บนท้องฟ้านะคะ เป็นนก นกกา กับอะไร กับกาน้ำสเปรย์กาน้ำออกเสียงค่ะกาน้ำกาน้ำ กาน้ำนอกจากนั้นมีคำอะไรอีก ไม่ใช่ตัวอะไรคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร ไม่ใช่กาแฟใครรู้จักเก่งมาก ชา อ่านี่คืออะไรคะ ออกเสียงตามคุณครูชา ชา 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 อาชา เราต้องใส่น้ำอะไร น้ำร้อนนะคะ เราต้องใส่น้ำร้อนแล้วก็มาดื่มในตอนเช้าเช้าๆชานะคะ ต่อไป นอกจากนั้น มีคำอะไรอีก อ่า มีคำอะไรอีกคะคำอะไรอีก อ่า มีฝา ฝานะคะเป็นภาชนะที่ใช้ไว้สำหรับปิดหม้อนะคะ หรือว่าปิดขวดนะคะ เป็นนะคะนี่ก็คือฝา นี่คืออะไรคะ ฝา อ่ะทีนี้ หลังจากที่นักเรียนรู้ว่าในชีวิตประจำวันเรา มีคำที่ผสมด้วยสระอาคำอะไรบ้าง คุณครูจะสอนให้นักเรียนเขียนคำสระอา เอานิ้วขวา นิ้วขวาอ่ะฟิวอ่ะลุกขึ้นอ่ะเราจะมาทำสระอากันอ่าอ่ะลากเส้นอ่านในอากาศเลยค่ะ ลากเขียนสระอาเลยค่ะอ่าลากจากข้างบนลงมาข้างล่าง จากข้างบนลงมาข้างล่างทุกคนทำค่ะอ่ะคุณตรีอ่ะลากเลยค่ะให้คุณดู จากข้างบนลงมาข้างล่างนุสลันอ่ะจากข้างบนลงมาข้างล่าง เอรฟาน จากข้างบนลงมาข้างล่าง อ่าน้องๆปหนึ่งเก่งทุกคนเลยตบมือให้ตัวเองค่ะ นั่งลงให้เรียบร้อยเราเป็นผู้ดีสระอา ทีนี้น้องรู้จักแล้วเนาะสระอาสระอา จะเป็นสระเสียงยาว เวลาจะเขียนก็จะต้องเขียนหลังพยัญชนะนะคะ หลังพยัญชนะนี่พยัญชนะอยู่ข้างหน้าสระอาอยู่ข้างหลัง เวลาอ่านอ่านอย่างไร รออารา ออกเสียงตามคุณครูค่ะเอาเอาใหม่ช้าช้าๆอ่านได้หรือยัง อ่านได้แล้วอ่ะฝึกเขียนค่ะ ฝึกเขียนในอากาศค่ะ รออา รออารา ฝึกเขียนทุกคนฝึกเขียนค่ะ อ่าเขียนหรือยังอ่าเขียนหรือยังเขียนแล้ว รออาราอาคำต่อไปที่ลูกจะต้องฝึกเขียนนะคะอ่ารูปนี้อ่ะดูดูดูโตอ่าอ่านว่าอะไรโตอาอ่านี่ตา ตา ตาก็คือเป็นอวัยวะ ต่อไปตาที่สองก็คือเป็นพ่อของแม่นะคะนี่ก็คือตาตออาตา อ่าคำนี้ลูกก็อ่านแล้วนะคะ เมื่อกี้คุณครูสอนแล้วคำนี้โตอ่านดังๆอ่านดังๆอ่านดังอีกค่ะอ้าวกออากาอ่านต่อไป อ่ะคำนี้อ่านได้ไหม ยาวขึ้น อ่ะรออาราคออาคาราคาช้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 าอ่านช้าช้าๆค่ะคออาราคออาคาราคาต่อไป เสียงสูงค่ะขออาฝาคออาฝาเก่งมากคำต่อไปฟาริสโทอาคาโยอายา อ่าต่อไปคำนี้ค่ะ ใครอ่านได้ยกมือ อ่ะ ให้นัสมีครูอ่านก่อน อ่านดังๆ ให้เพื่อนฟัง แล้วก็เพื่อนอ่านตามคำนี้ค่ะ อ่านดังๆ อ่าดารา ดังๆ ค่ะฟาเลสฟาเลสดารา อ่านดังๆ ค่ะ ดาราอ่ะดออาดาโรอาราดาราอ่านดังๆ ได้ไหมนาติฟ้าอ่ะดออาดาโรอาราอ่ะตบมือตัวเองค่ะคำต่อไปคำนี้ค่ะโมอามาลามาอ่ะใครอ่านได้ยกมืออาสบิดมาค่ะ อ่ะคำนี้อ่ะคำนี้โลอาลา ดังๆอาลามา ต่อไปคำนี้ค่ะคำนี้ค่ะอ่าอะไรคะ ดังๆโรอาราโชอาชาดังอีกอาราชาคำนี้ค่ะ สุดยอดกออากาโมอามาอ่าคำนี้ค่ะ โรอาราคออาคาอ่าโรอาราคออาคาอ่าทีนี้ครูจะให้ดูตรงนี้ อ่านะคะอ่าคำนี้อ่านว่าอะไรกออากาในกาลูกกาชี้ชี้กา ตรงนี้ใช่ไหมคะใช่ต่อไปนี้อ่ะต่อไปกออาดังดังๆในกาอ่ะต่อไปขออาหาต่อไปอ่ะต่อไปอายอายาอาชออาชาตบมือตัวเองค่ะ อ่าในเมื่อน้องอ่านคำที่ผสมด้วยสระอาได้แล้ว ครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนเล่น เราจะมาแข่งกันระหว่างกลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองเราจะมา เล่นเกมจับคู่สระอา ใครจับคู่ได้ก่อน กลุ่มนั้นเป็นผู้ชนะ เราจะให้แข่งสองรอบ ใครชนะสองรอบแปลว่าผู้นั้นเป็นแชมป์ของป .1 ในวันนี้ อ่า ส่งตัวแทนมากลุ่มที่หนึ่งจะส่งใครคะ ส่งใครส่งใครอ่าสาวิตอ่านลุกขึ้นยืนค่ะ อ่า ได้มาแล้วนะคะอ่าเพื่อนคะตบมือให้สาวิตค่ะ เป็นคนเก่งคนกล้าของปหนึ่งในวันนี้นะคะ อ่ะกลุ่มที่สองจะส่งใครเข้าประกวดอ่ะลุกขึ้นยืนตบมือให้นัสนีค่ะ เราได้มาแล้ว คนกล้าคนเก่งของแต่ละกลุ่มทีนี้ทุกคนครูจะให้เชียร์ระหว่างสองคนนี้นะคะ เราจะเชียร์กันให้นักเรียนจับคู่สระอา เราจะไม่ให้จับคู่สระอาใครจับคู่ได้ก่อนกลุ่มนั้นเป็นผู้ชนะ โอเคครูจะนับหนึ่งครูจะนับสองครูจะนับสามไปเลย ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ใครได้ก่อน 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 กลุ่มหนึ่งหรือว่ากลุ่มสองกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ชนะ เย้ อ่ะ ต่อไป อ่ะ ให้อ่านด้วยค่ะคำนี้ดัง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 ๆอ่ะต่อไปกลุ่มที่สองอ่านค่ะ อ่านดังๆค่ะ อ่าอิมรานเอาไปเอาเอาเอาเท้าลง อ่าต่อไป อ่าเราจะแข่งอีกรอบหนึ่งอ่ะพร้อมนะคะ อ่าพร้อม อ่าโอเคนะคะ เราจะให้พร้อมอ่ะเดี๋ยว พร้อมนะคะ นับหนึ่งเดี๋ยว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 นับหนึ่งนับสองนับสามไปเลยอ่ะครูปรับแผนสองคนนี้เป็นยังไงคะสองคนนี้แย่งกันได้ไหมคะ ได้ ดังนั้นเราลงโทษคนที่ทำผิดกติกา ใครที่ผิดกติกาคะซาบี เอาเอาใหม่เราแข่งใหม่ เราแข่งใหม่นะคะ ไม่ทะเลาะซาบิเน้นเพื่อนรัก เอาก่อนลูกก็จะไม่ เอาแล้วนะคำนั้นอะพร้อมอะสามสี่อะได้แล้วอะตกลงใครมาถึงก่อนซาบิแต่ซาบิเอารูปไม่หมด ใช่ไหมคะ กามันมีสองกา กาดำกับกาน้ำซาบิไปเอากาน้ำก่อนค่ะ วิ่งไปเอากาน้ำค่ะซาบิอ่ามาค่ะ ตกลงรอบนี้ใครชนะนัสมี เกมวันนี้ตกลง ชนะ ชนะยังไงคะ ได้คะแนนเท่ากันก็เสมอ เสมอไหมคะ เสมออะ ให้อ่านคำก่อน ดังๆอะขออาขาอะเพื่อนๆอ่านดัง ๆ ค่ะอะต่อไปอะสวิตช์มีอ่านว่าอะไรอะดังๆคำนี้อ่านว่าอะไรคะอะตบมือให้ตัวเองค่ะ อ่านะคะ ได้แล้วจบกันแล้ว เป็นไงคะ ยังเหนื่อยอีกไหมอย่าไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็เราก็เก่งกันทั้งสองคน
คุยกัน
กิจกรรมสุดท้ายในวันนี้ คุณครูจะให้ กิจกรรมวันนี้ ครูจะให้ นักเรียนทำกิจกรรมจับคู่สระอา นะคะ เราเหลือเวลาอีกประมาณ 5 นาที เหลือเวลา 5 นาทีครูจะให้ทำกิจกรรมจับคู่สระอา ถ้าไม่เสร็จก็ไม่เป็นไร ให้ลูกไปส่งตอนไหน ส่งตอนไหน ส่งตอนไหน ตอนเที่ยงนะคะ ให้ลูกทำให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จในคาบก็ไม่เป็นไรลูกเก็บแล้วก็ค่อยทำตอนเที่ยงแล้วก็มาส่งครู ก่อนที่จะหมดคาบเราจะต้องทบทวนความรู้ที่เราเรียนในวันนี้ก่อนสระอาอะดูทบทวนความรู้สระอาเป็นสระเสียงอะไร เสียงยาวหรือว่าเสียงสั้น
ยาว
อ่าสระอาเป็นสระเสียง ดังๆหน่อย อ่าสระอาเป็นสระเสียงยาว เวลาเขียนต้องเขียนหน้าพยัญชนะหรือว่าหลังพยัญชนะอ่าหลังพยัญช นะนะคะอ่าได้แล้วเวลาอ่านก็ต้องอ่านออกเสียงอา กา มา ลา นะคะ แล้วครูจะให้ นักเรียนอีกงานหนึ่ง กลับไปบ้านวันนี้ คุณครูจะให้ลูกไปฝึกอ่านเรื่องสั้นสระอา แล้วก็ให้มาอ่านกับคุณครูในวันพรุ่งนี้ โอเคนะคะ อ่า ให้ใครสอนได้บ้าง พี่เราสอนได้ไหมคะ ได้ YouTube เราดูได้ไหมคะอ่าเราดูใน YouTube ก็ได้ว่าเราคำไหนเราอ่านไม่ได้ ดูใน YouTube ได้ หรือไม่ก็ให้พ่อแม่สอนได้ ก่อนจากกันในวันนี้ เราจะต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ ก่อนที่คุณจะออกนะคะ ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ อ่านัก.